ก็กลับสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับเนาะพี่มีข่าวด่วนที่สุดมาบอกนะครับวงน้องวันนี้เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของท่าทางปักธงนะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับพี่บอกเลยว่ามีเพชรไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันก็สามารถรับได้เลยนะครับเนาะในส่วนของท่าทางปักธงนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆนะครับแล้วก็อัปเดตเข้ามาพร้อมชุด EVO ตัวใหม่นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นชุดที่สวยมากๆนะครับเนาะแล้ววันนี้พี่ก็จะมารีวิวก่อนเพื่อนๆเขาเลยละกันนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่าจะเป็นกิจกรรมแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมล่วงหน้านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับวงน้องพี่ก็แอบตกใจนะครับเนาะเพราะว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับวงน้องท่าปักธงนะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาในเกมนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวงน้องก่อนที่จะไปดูกิจกรรมนะครับเนาะเข้ามาแล้วถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับวงน้องก่อนที่แบบว่าจะไปรับชมในเกมนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู 9,000 คนดูนะครับเนาะก็รับเพชรฟรีจากพี่ไปได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของบัตร Garena มูลค่า300 บาทนะครับเนาะถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณ 1,060 เพชรนะครับวงน้องก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ทำตามกติกาได้เลยนะครับวงน้องพี่แจกให้แน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเพราะว่าเมื่อวานก็เพิ่งแจกไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะอยู่ในเซิร์ฟบราซิลนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะเป็นกิจกรรมท่าทางปักธงตัวนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็คือ1ครั้งนะครับอยู่ที่9เพชรเท่านั้นนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราก็กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะมีท่าทางปักธงด้วยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ร่ม skin ice wall นะครับเนาะเราก็มีซุดมีผ้าปิดปากนะครับเนาะเรียกได้ว่ามีเยอะสุดๆเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าของในนี้นะครับเนาะเยอะมากๆนะครับวงน้องแต่แรกที่สุดเลยนะครับเนาะก็น่าจะเป็นทางด้านของท่าทางปักธงตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุ่มกันได้ง่ายๆนะครับเนาะ1ครั้งอยู่ที่9เพชรนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าถ้าเราอยากสุ่มพิเศษนะครับเนาะก็คือถ้าเราสุ่มพิเศษนะครับเนาะอยู่ที่ครั้งละ49เพชรนะครับวงน้องแต่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าได้ง่ายมากนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ไม่มีแบบว่าสุ่มที่แบบว่าเป็น5ครั้ง10ครั้งนะครับเนาะจะสุ่มได้1ทีเท่านั้นนะครับวงน้องแต่จะมีแบบว่าธรรมดากับพิเศษนะครับเนาะจะสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะจนกว่าจะได้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ของในนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีท่าทางปักธงตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่า ในเซิร์ฟของเรานะครับเนาะเสียเพชรเยอะมากนะครับวงน้องแต่ใครเล่นเซิร์ฟนอกนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าดีใจด้วยละกันนะครับวงน้องเพราะว่าเซิร์ฟนอกนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาให้เราสุ่มแบบนี้นะครับวงน้องก็ได้ท่าทางปักธงแล้วนะครับเนาะเรียกได้ว่ารับกันได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็อัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน 100% นะครับเนาะแต่วันที่อัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับวงน้องก็อาจจะไม่ใช่ท่าทางปักธงนะครับเนาะอาจจะเปลี่ยนเป็นอันอื่นนะครับวงน้องเพราะว่าท่าทางปักธงนะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็ยังจะอัปเดตเข้ามาได้เสียเพชรเยอะเหมือนเดิม1ปีจะอัปเดตเข้ามา1ครั้งเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับวงน้องส่วนเซิร์ฟนอกนะครับก็ตามนี้นะครับเนาะก็ตามที่เราเห็นเลยนะครับวงน้องในนี้นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะมีท่าทางปักธงด้วยนะครับวงน้องแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะก็คือเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูดีกว่านะครับเนาะว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คือ9เพชรก็ได้เป็นกระเป๋าตัวนี้มากนะครับเนาะ49เพชรนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ได้ชุดมาแล้วนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะแค่เราสุ่ม49เพชรนะครับเนาะก็ได้ชุดแบบนี้มาแล้วนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ได้ skin ปืนถาวรมาด้วยนะครับเนาะนี่นะครับได้ถาวรมาด้วยนะครับวงน้องก็คือนี่นะครับเนาะได้ skin เฟอร์รารี่มาแล้วนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะได้ skin ปืนถาวรมาด้วยนะครับวงน้องแล้วก็ได้ซ้ำก็มีนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะก็ได้ท่าทางมาอีกแล้วนะครับเนาะได้ท่าทางมาอีกแล้วนะครับวงน้องก็คือได้ท่าทางมาเยอะมากนะครับเนาะส่วนของรางวัลในนี้นะครับวงน้องก็คือสำหรับของรางวัลในนี้นะครับเนาะหลักๆ หรือว่าที่แรกที่สุดนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของท่าทางปักธงนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของซุดแล้วก็ skin รถเฟอร์รารี่นะครับเนาะแล้วก็ ice wall นะครับแล้วก็ในนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของ skin ปืนเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าได้ถาวรด้วยนะครับแล้วก็ท่าทางนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะมีแต่ท่าทางปักธงนะครับวงน้องก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสำหรับท่าทางเราก็จะมีทางด้านของคาตานะมาเชเต้ไม้เบสบอลนะครับเนาะแล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะสำหรับของรางวัลนะครับวงน้องเราก็มีทั้งของเกลือด้วยนะครับเนาะมีทั้งของ rare ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นกิจกรรมสุ่มแบบนี้นะครับเนาะก็ค่อยคุยกันได้หน่อยนะครับวงน้องเพราะว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็คือแบบว่าไม่ไหวจริงๆนะครับเนาะเพราะว่าต้องได้เติมเพชรนะครับเนาะเป็นแสนๆเป็นล้านๆเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะก็ rare ไปไหนนะครับเนาะหรือว่าจะ rare เกินไปแล้วนะครับวงน้องก็คือแบบว่าเป็นแค่ท่าทางนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ได้มาประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ในนี้ก็มีเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีทั้งของเกลือแล้วก็มีของ rare ด้วยนะครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของกิจกรรมนะครับวงน้องในส่วนของชุด EVO ตัวใหม่นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นชุด EVO ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็มีสีสีให้เราเลือกนะครับวงน้องก็มีสีแดงสีเขียวนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของสีฟ้าด้วยนะครับเนาะสีฟ้าก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องอันนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าทุกตัวนะครับเนาะมีกิ้งก่านะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดกิ้งก่านะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องเราก็มีสีฟ้าแล้วก็สีขาวแบบนี้เลยนะครับเนาะก็มีสีสีให้เราเลือกนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มให้ดูสักที2ทีแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะตอนนี้พี่มีบัตรฟรีนะครับวงน้อง31ใบนะครับเนาะมาดูกันว่า 31 ใบนี้จะสุ่มได้หรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟนอกนะครับเนาะกำลังจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็สุ่มเลยแล้วกันนะครับวงน้องก็คือสุ่มไปเลยแล้วกันนะครับเนาะ5ทีนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะได้หรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะได้มาแล้วนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของอันนี้นะครับเนาะก็เป็นพินนะครับที่เอาใช้ไว้แลกของนะครับวงน้องหรือว่าแลกชุดนะครับเนาะก็ได้มาอีกแล้วนะครับวงน้องโอ้โหได้มาติดกันขนาดนี้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าได้มาแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะเราไม่สามารถแลกชุดสีแดงได้นะครับเนาะเราก็ชุดสีเขียวตัวนี้นะครับเนาะเราก็ไม่สามารถแลกได้นะครับวงน้องเราสามารถแลกได้นะครับเนาะสองชุดด้านล่างนะครับวงน้องก็มีทั้งสีขาวแล้วก็สีฟ้านะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าจะออกแนวประมาณนี้เลยนะครับเนาะหรือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่อยากได้ก็อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับวงน้องตอนนี้พี่แลกได้นะครับเนาะก็มีสีน้ำเงินนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของสีขาวด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเรียกได้ว่านะครับเนาะสามารถแลกได้แค่2ชุดนี้นะครับเนาะชุดสีแดงพี่ก็อยากแลกให้ดูนะครับวงน้องแต่ตอนนี้นะครับเนาะก็คือเราไม่มีพินนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ได้แค่2ชุดด้านล่างนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะพี่ก็มารีวิวล่วงหน้าละกันนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของซูดิโวตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะ 100% แน่นอนนะครับวงน้องก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องเราสามารถแลกได้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่สามารถแลกได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะแลกให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะในส่วนของชุดอีโวนะครับอาจจะไม่มีเอฟเฟกต์เยอะเท่าไหร่นะครับเนาะเพราะว่าเป็นชุดสุดท้ายนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะในส่วนของซูดิโวตัวใหม่นะครับเนาะเรียกได้ว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะไม่เกินสัปดาห์หน้าแน่นอนนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของซูดิโวตัวต่อไปนะครับเนาะตู้ปัจจุบันเบิร์ดนะครับวงน้องก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มารายงานนะครับวงน้องในส่วนของกิจกรรมท่าทางปักธงนะครับเนาะที่แบบว่ามีให้เราได้สุ่มด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแต่เป็นเซิร์ฟนอกนะครับเนาะส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็ยังได้เสียเพชรเหมือนเดิมนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟไทยก็ยังได้เสียเพชรเป็นล้านๆเป็นแสนเหมือนเดิมนะครับเนาะจะไม่มีกิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยส่วนใครที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟนอกนะครับเนาะพี่ก็ดีใจด้วยแล้วกันนะครับวงน้องเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ดีใจด้วยจริงๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าสุดมากๆนะครับเนาะใครที่แบบว่าเติมนะครับเนาะในเซิร์ฟนอกนะครับก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเพราะว่ากิจกรรมวันนี้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะแล้วก็เป็นไงบ้างครับวงน้องสำหรับนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะก็ฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับวงน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้อะไรนะครับเนาะขอกันมาได้เลยนะครับเนาะคลิปนี้พี่ก็ไม่ขออะไรมากนะครับวงน้องก็คือเข้ามาดูพี่แล้วนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆจากพี่นะครับเนาะก็ทำตามกติกาได้เลยนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู 9,000 คนดูนะครับก็รับเพชรฟรีจากพี่ไปได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย